ได้เคสมาใหม่นะครับ เจ เจ็ด Pro สวยเลยแหละ เป็นเคสฝาหลังกระจก เห็นไหม กระจกนะจ๊ะ ไม่ใช่พลาสติกนะ ตัวยางขอบ body นะครับ เป็นตัวยาง งานสวยอยู่ ประมาณนี้ ด้านบนก็ติดฟิล์มนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขอบของยางจะสูงกว่าขอบของฟิล์มนะครับ ขอบของยางจะสูงกว่าขอบของฟิล์ม ทำให้ตัวเวลาเราคว่ำ คว่ำตัวนี้นะครับ กระจกจะไม่เป็นรอย นะครับ เพราะว่าตัว ตัวเนี้ยจะสูงกว่ากระจก ขอบจะสูงกว่ากระจกนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ มันจะลื่นๆหน่อยนึงนะ เพราะว่าตัวกระจกตัวเนี้ย ขอบยางตรงเนี้ย มันเตี้ยกว่ากระจก ฉะนั้นเวลาวางนะครับ ระวังกันด้วย มีอีกหนึ่งวิธีนะครับ หา สติกเกอร์นะครับ มาแปะ ทั้งสี่มุมนะครับ สติกเกอร์ดวงกลมๆอ่ะ แปะ สติกเกอร์ตุ๊กตุนตุ๊กตาก็ได้ เวลาวางนะครับ จะได้ไม่ลื่นแบบนี้นะ เพราะรู้สึกว่ามันจะร่วงง่าย อันนี้คือด้านบนขอบยางเห็นไหม เห็นไหม แต่ถ้าเป็นกระจก เห็นไหม มันสไลด์ง่ายนะครับ เอามาแนะนำกัน ตัวนี้ผมได้มาจาก ถ้าจำไม่ผิดจะ lazada นะครับ ราคาร้อยนิดๆนะครับ ก็ใส่กับ Samsung เจ เจ็ด Pro เครื่องเก่าของผม มีอยู่หลายลายหลายสีเหมือนกัน ในคอมเมนต์นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ คอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับ ของเจ้าเนี้ยที่ซื้อไปนะครับ ก็มีคนบอกว่าสวยถูกใจนะครับ สำหรับขอบยางแบบนี้ตามหากันมานานอะไรประมาณนี้ ใช้ได้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยด้านหลังเนี่ยแตกง่ายนะครับ ก็จริงอยู่ ผมว่าน่าจะแตกง่าย เพราะว่าเป็นกระจก แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ของ iPhone นะครับ เป็นเคสอลู ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดู แต่ของ Samsung เจ เจ็ด เองอ่ะ ผมเห็นอยู่เหมือนกัน แต่ราคาแพงมาก เคสกระจกแบบเนี้ย เคสกระจกตัวเนี้ยนะครับ แพงมาก อันนี้คือของ iPhone นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นกระจก ก็คือเป็น เป็น body อ่า เป็นเกรด เกรดเดียวกับตัวเนี้ย คือมันไม่ได้เป็นกระจกจ๋านะ มันเป็นตัวฟิล์มนิรภัยนะครับ อ่า ตัวเนี้ย เวลาเราใส่ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เป็นเคสแม่เหล็ก ถ้าใครเคยดูคลิปที่ผมรีวิวตัวนี้ไปแล้วก็จะเห็นนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นธรรมดา ตัวธรรมดา ขอบยางธรรมดานะครับ ใส่ง่ายอะไรง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับ แต่ให้ระวังเรื่องด้านหลังอย่างเดียว คือมันกันรอยอ่ะ แน่นอนว่ามันกันรอย คือแน่นอนว่ามันกันรอยเนี่ย กันรอย เห็นไหม เห็นไหม เพราะมันเป็นกระจก อันนี้ผมกรีดเลยนะครับเนี่ย คือเนี่ย มันเป็น มันเป็นกันรอย อ่า เห็นไหม ไม่แตกไม่อะไรนะ ไม่เป็นรอย ไม่เป็นไรนะ เอาผ้าลูบๆอะไรพวกนี้ มันก็ดีส่วนหนึ่ง คือมันกันรอย สอง อาจจะดีตรงที่ว่าเวลา กันน้ำด้วยส่วนหนึ่ง ถ้ามันไม่เข้าไปตรงนี้ ตรงขอบต่างๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าซีลต่างๆพวกเนี้ย โอเคอยู่ ก็เลยซื้อมาลองใช้อ่ะ ก็ดีอยู่นะ ผมว่า อีกอย่างตรงขอบตรงเนี้ยมันสูงอยู่แล้ว เวลาเราคว่ำ คว่ำจอเนี่ย ใช่ไหม คว่ำจอมันก็ลื่น อ้าว มันจะไม่ลื่น มันกันลื่น แต่ถ้าหงาย คือมันลื่น <coughs> แนะนำไปหาสติกเกอร์นะครับ แปะ ตรงด้านมุมตรงนี้แหละ แปะไว้หน่อย ไม่ให้มันลื่น ก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ เอามาแชร์กัน มีหลายสีลายๆนะ เคสกระจกเงาๆแบบเนี้ย แล้วแต่นะครับ ใครจะเอาไปแต่งเพิ่ม ปริ้นรูปตัวเองนะครับ มาแปะ ด้านหลัง แล้วก็ เอา เอานิ้วนิ้วลูบๆให้มันเป็นขอบ แล้วก็เอาคัตเตอร์กรีด ก็ได้เป็นรูปตัวเอง แล้วแต่อันนี้ โอเค รีวิวกันไป แค่นี้ สวัสดีครับ